หัวชักแล้วคือดู ถึงบอก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หาหยัง
บ่ฮักเลยอ่ะ เออเคลียร์ตรงนั้นไปตอนเทิงน่ะ บาง
เท่าตี
ใกล้สิแห้งแล้วเนาะตอนนี้กันเนาะ
หลายเติบนะจ๊ะ <laughs> ดีๆไปรถฮะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิไปสาปลาเนาะไปเบิ่งนำกันว่าสิได้ส่ำใด สบายดีผู้ที่เข้ามาลงเบิ่งลงกดเข้ามาเบิ่งเนาะ เฮาไปหาสาปลาอยู่ห้วย น้ำบกพอดีเลยกำลังสิไปเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเพิ่นพาไป ยิ้ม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  จะคู่คือกันว่าป้านี่หวยมันสิมีจักโตเนาะ
แม่หมูมากินห้ามอีกแล้วเด้อ
ไปบาง เจ้าเฮ็ดอีช่าง ตอนนี้ก็ไทยลงมาแล้วเนาะพี่น้องเออเออเออ ว่าสิได้บ่ ซ่านี่บ่
ว่าอะไรกัน แม่มันที่แห้งอยู่บ่
มันสิแห้งอยู่บ่น้ำบักลายหนึ่ง
อ๋อที่ภาษาแห้ง ไรเลย
เดี๋ยวมาซาปลากันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปจ้ากันเลย
ไปซากันเลย
จ้าป้าจ้ากัน
และตอนนี้กะ
มันแล่นมากินทำ
จันดีเพิ่นยังขุดอยู่เนาะพี่น้องขุดคัน เพิ่นขุดสิป้าน ป้านแล้วเฮาก็สิได้ซาน้ำตัวนี้ออกมาพี่แล้วก็เก็บปลาว่ามีจักโตเนาะในหนองนี่เนาะ บ่แล้วบ่แล้ว
อันนี้ไปกำลังขุดเนาะยังขุดบ่แล้วเถื่อ เดี๋ยวไปขุดแล้วจะเฮาก็สิได้ชะเนาะ ชะก่อนบ่ได้นะมันผิดกฎ ชะชะชะพี่น้อง ได้แล้วพอดีแล้วนี่ก็ตอนนั่งบ้านกับชิชาเนาะ นี่ก็
อะไรกูแล้วนี่
โอ้ก็ใหญ่มาไหลเลยเนาะ
บ้านของเราบ้านดีสไลด์เท่าไหร่นะ
เราก็ทำการขุดเรียบร้อยเนาะพี่น้องจานดีเพิ่นก็สิได้ลง เพิ่นเปลี่ยนเสื้อเพิ่นว่าแก้เสื้อก่อนเอาเสื้อตัวใหม่มาลงเนาะ
สีขาวลงเหรอ
เพราะว่าเพิ่นจังได้เห็นเพิ่นเจิดเจ้อเว้ย เอาล่ะจานดีขุดซะ โอ้
การซานะครับต้องซาแบบพอเพื่อบอกให้ขั้นมันขาดเนาะ
อืม
ต้องซาเป็นแบบดีๆเนาะ
อันนี้ก็คุเนาะเฮาก็สิให้นางซะเนาะ
ตอนนี้
ข่อยบ่ซะได้เนาะ
เลยเนาะนี่นะ
<laughs>
สิเบิดแล้วกัน
เดี๋ยวแปลงขั้นบอดี้ให้ก่อนเนาะบอดี้มานี่แปลงขั้นให้เราก่อน
อ่าตอนนี้ก็กำลังซาปลาเนาะ อ่าซาซา ผู้บ้านน่ะเต็มที่เนาะ ใกล้สิแห้งเลยเนาะตอนนี้กันเนาะ
ตอนนี้กะ สิบกแล้วเนาะ ย่างหน่อยหนึ่ง
เออปลาขับของ
สอบขึ้นมาสิหินได้นี่
ไปชื่อนั่นแหละ
เอาน้ำเอาน้ำเห็นลังปลาแล้ว
เห็นลังปลาซิวแล้วเนาะ
แต่ได้พี่ปลาเข่งค่ะ
เออตักเอาน้ำเบิดนะตักออกเบิดนะน้ำนะเดี๋ยวจะเอามัน
งุ้มก่อนไปเลย
<laughs>
เฮ้ยปลาขับของเคยเห็นบ่ดิ
อ้าวปลาขอบืน
นี่แม่นปลาขับของเนาะท่านผู้ชม
อ่ะลงแล้ว
เห็นยังนั่ง
หาปลา
<laughs>
แปลกตัวเลยนะ
เย็นปลาโยน ตัวหนึ่งยังไม่สลายจำ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งตอนได้เลยเนาะพี่น้องเนาะตอนมันบกเลยเนาะอันนี้ก็เก็บเนาะ นี่นี่ตีน
ปลาขอ
ปลาขน้อยปลาก็ใหญ่ๆเนาะ
นี่นี่นี่ตีนนะ
เอ้ยปลาดุกอันนี้นะ
ปลากระดูกอีนางจนเอาเลย
นี่ปลาดุกนี่ ปลามันเป็นหูเลยกล้วยนี่นะ
จกที่
ไว้บ่
เออ
ไม่ได้จกนะ
มันบ่มีหยังดอกในน้ำฮะ
ไม่ตอดมือไปเด็ดเลยตอดมือนะ โจกแม่น้ำมันไหลลงมา
เออชิดชนะกันอีกบัน
นี่หูนี่โจกแม่นี่มันหลั่งลง
เก็บอยู่นี่
น่ะมันลงหูอีกได้
ใช่หู
เออนั่นแหละ
เออไม่ยังมาตอนมือ
ปลาดุกด้วยน้ำปูนะ
ปลาดุกบอก เฮ้ยเฮ้ยดีมาไหมครับปลาดุกเลยครับ ช่องโตเลยเฮ้ยช่องผัวเมีย
<laughs>
เอ้ยนี่นี่มึงนี่พูดลุยตัวลุยตัวลุย มันไม่ดี ดีครับ
ลองโคตรเอียด
มาเลย
บุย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 
มันน้อยแต่ว่ากระตุกถึง
เบอร์แล้วเบอร์แล้ว
อืมทำไม่บ้าง
อืม ใช่หู
ปลาปุด ทำมันแน่เต็ม ดีมาเนี่ยปลาดุก
ใช่
นี่แน่นอน
เอาเอา
นี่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 
เบิ่งไหม
นี่สองตัวนั่นนี่ นี่บุ้ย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  เออนี่โดนนี่
จับใจหัวชักได้ที่ตัว
ติดแบบเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะกินหลักมา
ทางอย่าง
บ่ฮักเลยอ่ะ เกี่ยวมันนั่นไปตอนเทิงน่ะ บาง
ข้าวตี
นี่เนาะปลาดุก นี่พืชอย่างมัน
เออได้แล้วตัวนึง
เด็กไปมาเอาเด้อ ชวนเมื่อกับเมื่อ
ดูชวนมือจะไม่เป็นไร
อ่ะ
จะมาในนั้น มาไม่ได้หา
ฮะ เก็บมาซะ
หาแล้วมันบ่เห็น
งานปรมาจารย์หาป่า
ต้มดีเนาะ
โอ้อาใช่
นี่เนาะปลาที่จับยากที่ชุดกับหมูเนาะ
อืมฮะ
เมื่อนี่ชุดกว่าปลาดุกอีกเนาะกว่าฮอตเอียนอีก
งมอยู่นี่แหละมันนี่
เบิดมือก็ได้ เพราะแค่มีป่า
ใส่รองเท้าได้ลงงมปลาได้
ของแท้นะของแท้
เขาชิคอมเมนต์น้ำรองเท้าของเขาเอง
ผู้นี้กระโปลง
ตึง
ตึง
คือมี
โอ้ผู้นั่นแหละมันรวมเข้าไปนะ มา ดึงขึ้นมา เจ็ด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  เห็นบ่หูน่ะมันได้ลายนะ
ถึงบ่กล้าโจกติดในหูนะ
พอแล้วมากมันได้ยัง
โอ้ยเพื่อหาปู
กระเด้า
อะไรวะ
นี่ปลาครับของ
น้องเลยปลาเออ
กุ้ง
ปลาครับของ
อยู่เทิงๆกาวาจิชาเนาะพี่น้องเนาะแต่ยังบ่ทันได้สะ
ก็ปิดคลิปเนาะ
คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้พี่น้องแล้วก็แล้วแล้วเมื่อเลยพี่น้องเดี๋ยวสิรีวิวปลาให้เบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ปลาก็สำนี้เลยพี่น้องบ่ได้หลายขอบใจที่เขาเบิ่งพี่น้อง
จะเมื่อแล้วตอนนี้เนาะ